สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสิ่งที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลเท่าไหนอยู่แค่นี้เอง ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ที่ในมือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ทำกลางลมฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบลมในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลาให้มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหมเมื่อไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสิ่งที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลเท่าไหนอยู่แค่นี้เอง ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัญจรทั่วทิศ
เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอนข่าวค่ะเจอกันเช่นเคยนะคะทุกวันอาทิตย์แบบนี้แต่ว่าพิธีกรชายคู่ดิฉันหายค่ะคุณผู้ชม
หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยมาทำหน้าที่แทนคุณชนะนะคะ ในวันนี้ในตลอดข่าวนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้แน่นอนสำหรับข่าวสนุกสนุกนะคะเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมทางไทยรัฐทีวีแล้ว
ค่ะ
วันนี้พิเศษได้ฟังเพลงเพราะๆด้วย
ใช่เพราะว่าเราเอาเครื่องเล่นวิทยุมานะคะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่คนจริงๆค่ะ เป็นตำรวจด้วยเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวโดนจับนะคะ
อ๋อ อุ๊ยตายแล้ว ขอโทษค่ะ
ครับ
<laughs>
ให้คุณตำรวจแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมชื่อพันตำรวจโทวีระนุชสินนะครับเป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนนะครับเป็นตำรวจที่
ค่ะ
อยู่ในคลิปต่างๆที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
ฮะคลิปอะไรคะ
คลิปทำความด
อ๋
ี
อ
คลิปความ
เล่นดนตรีเปิดหมวกนะคะหาเงินหาทองไปสมทบทุนนะคะเป็นโครงการอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับตอนนี้ก็เป็นโครงการเปิดหมวกจิตอาสาเพื่อซื้อหมวกกันน็อกให้น้องๆครับแจก
ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆในพื้นที่นะครับ
ค่ะทำ
จุดเริ่มต้นมายังไงคะสำหรับโครงการนี้
จุดเริ่มต้นคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วครับผมมีพรสวรรค์ทางด้านการเล่นดนตรีก็เลยอยากจะใช้
ค่ะ
ค่ะ
พรสวรรค์ที่มีทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ
อืม
ค่ะ
คือทำไมถึงอยู่ดีๆต้องเป็นเล่นกีตาร์เปิดหมวกเพราะว่าเราเป็นตำรวจเราจะไปหาวิธีอื่นไหมคะ
ก็ผม สามารถเล่นดนตรีได้ รู้สึกว่าเล่นเพราะนะ
อ๋
อ๋
ก็เลยอยากจะ
อ
อ
ใช้ความสามารถตรงจุดนี้ไป
อ๋อ
มั่นดิ
เล่นให้กับประชาชนพี่น้องก็ได้มีความสุขกันแล้วก็ได้ทำประโยชน์เพื่อซื้อหมวกกันน็อกไปแจกเด็กๆครับเพื่อ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยครับ
อืม
ทำไมถึงเป็นหมวกกันน็อกคะเพราะว่าปกติแล้วในสังคมก็มีโครงการเยอะแยะมากมายนะทำไมถึงเจาะจงลงไปที่
ใช่ หลายอย่าง ต้องซื้อหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
ก็แต่ก่อนหน้านี้ผมก็มีโครงการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยประเทศเนปาลนะครับที่
อ
อ๋อ๋ค่ะ
อที่เห็นกันในคลิป
ครับผม
ที่ร้องเพลงอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ใช่ครับแล้วก็จะมีโครงการเกี่ยวกับช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสต่างๆครับผมชอบทำกิจกรรมแบบนี้ครับ
น่ะ อ๋อค่ะ อุ๊ย พอดีด้อยโอกาส
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ทางอาหารกลางวัน <laughs> พอดีเลย
ค่าอาหารกลางวันค่าอาหารค่ำค่าอาหารเช้าทุกค่าเลยไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ใช่ไหม
หมวกกันน็อกเนี่ยเอาไปมอบให้กับเด็กๆจุดไหนอะไรยังไงคะ
ที่ไหนคะ
ตอนนี้ผมมอบให้กับทาง ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครไปจำนวน500ใบครับ
ค่ะ 500 ใบแล้ว
แล้วก็
อ๋อ
ให้ครับ
โอ้โฮ
ทางตำรวจภูธรภาค 7จำนวน700ใบครับ
ค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าหาได้เยอะมาก
ย อดที่ทำได้ทั้งหมดเอาเฉพาะโครงการที่เกี่ยวกับหมวกกันน็อกได้เท่าไหร่ละคะ
ค่ะ
ก็แต่ละครั้งที่ไปเล่นก็เฉลี่ยก็ได้ประมาณครั้งละ10,000 ถึง 20,000 นะครับ
โอ้โฮนานไหมคะใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อ
10,000นี่
จน
ครั้งหนึ่งที่ไปเล่น
ประมาณ2ชั่วโมงจนกว่าจะเหนื่อยครับ
จนกว่าจะเหนื่อย
ครับ
ใช้คำว่าเล่นจนกว่าจะเหนื่อยกันเลย
ครับก็สละเวลาว่างตรงส่วนเวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวครับก็ไปเล่น
อ๋อ
วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับวันหยุดครับ
สละเวลาส่วนตัวนอกเหนือจากเวลาราชการ
อ๋อ
ครับผมครับ
แล้ว อืม
ไม่ได้เอาเวลาราชการไปเล่น
ไม่
ครับผม
ดนตรีนะ
ไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีนะ
<chuckles> อะ
แล้ว พูดถึงโครงการที่อยู่ที่แชร์อยู่ในคลิปอะนะคะที่ได้เงินจำนวนมากๆเลยก็คือที่เนปาลตรง
ค่ะ เนปาลช่วยเหลือ
ครับ
นี้
ผู้ประสบภัย
ได้มากเท่าไหร่และจุดเริ่มต้นใครเป็นคนบอกเราว่าเราจะต้องไปทำแบบนั้นคะ
อืม
ช่วงที่ประสบภัยเนปาลนี้ได้ประมาณไปได้ยอดไปช่วยสนับสนุนช่วยเหลือเนปาลก็
ค่ะ
131,000 บาทครับ
โอ้โฮเยอะมาก
ครับผม
แล้วจุดเริ่มต้นจากอะไรคะใครชักชวนหรือเราคิดเองแล้วเอาเงินไปให้โครงการอะไรหน่วยงานอะไรต่อ
ทำไมถึง ทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้กำกับการนะครับก็มีท่านพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
7 แล้วก็ท่านพลตำรวจตรี
ค่ะ
สรไกรภูลเพิ่มนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีสรไกรภูลเพิ่มนี่เป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
อ๋อค่ะ
แล้วก็ท่านพันตำรวจเอกวิเชียรปทุมรัตน์นะครับเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนของผมเองและอีกท่านนึงที่สำคัญก็คือท่านพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับท่านให้การสนับสนุนแล้วก็ออกไอเดียดีๆให้ผมทำกิจกรรมดีๆนะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
Feedback จากผู้บังคับบัญชานิดนึงค่ะ
ก็ได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชานะครับว่าเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไม่จุใจค่ะขออีกสักหนึ่งบทเพลงเพราะๆได้ไหมคะแต่คราวนี้
อันนี้หยอดเหรียญอะไรคะ
ไม่ได้หยอดค่ะ
เอาไม่ได้หยอด
ครับ
คราวนี้ให้ฟังฟรีๆแถม
อ๋อ
ครับ
คอรัสอีก2คนด้วย
ครับผม
เออ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคจัดไปคะ music
ครั่บผม
คิดว่าจะไม่เป็นอุปสรรคเนาะขอรับเลยเนาะ
ไม่ค่ะ
อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใคร่ครวญมันคุ้มกันหรือเปล่าตัดอกตัดใจบางเถิดนาคนดี แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ มียังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมีอย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม ให้หายความจาบัน ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจเธอเปลี่ยนล้นด้วยพลังที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอจงเข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ อย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ
เพราะจริงๆ เข้าใจแล้วเดี๋ยว หูเป็นอะไรคะ เป็น
ตาจมูกปาก
หูเป็น อ๋อโอ้รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้เพราะมากถ้าไม่มีคอรัสเพราะกว่านี้อีกค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ไหวไหมคะ
อยากช่วย
พอ
ไหวครับ
ไงอยากช่วย
ไหวไหมคะ
ไหวครับไหวเลย
ถ้าเกิดมีโอกาสไปโครงการอื่นๆขออนุญาตเหน็บ2คนไปเผื่อ
โอ้ยินดีเลยครับ
แต่อาจจะเงินหายนะคะ
แต่ <laughs> ก็แต่ว่าก็อยากช่วยนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ
ค่ะ
คำถามอีกหนึ่งคำถามสำคัญมาก
ค่ะ
ได้วางไว้ไหมคะ หลังจากนี้จะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างสำหรับการกุศลแบบนี้
ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมก็ปรับ
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนไปตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับก็บางทีถ้ามีผู้ประสบภัย
อ๋อ
ทางธรรมชาติต่างๆเนี้ยผมก็อาจจะไปสนับสนุน
คือไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าต่างประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นเนปาลที่ผ่านมาเราก็ยินดีใช่ไหมคะ
ครับผม ครับคือผมมีความสุขกับการช่วยเหลือคนอื่นครับมีความสุขกับการสร้างความสุขให้คนอื่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่เรื่องของหมวกกันน็อกอยู่
ค่ะ
ครับผม
เนาะยัง
ค่ะ
ครับ
ช่วยเด็กๆอยู่ให้ได้กันครบก่อนนะคะสำหรับหมวกกันน็อกนะคะ
ครับผม ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสารวัตรวีระขอบคุณมากนะ
ค่
ครับผมขอบคุณครับ
คะ
ะ
ขอบคุณครับ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะปิดเบรกกันไปกับบทเพลงเพราะๆอีกหนึ่งเพลงจากสารวัตรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกๆรออยู่เราสองคนขอหนีก่อนดีกว่าเพราะเมื่อสักครู่เหมือนคนจะเปลี่ยนช่องเลยนะคะ
ค่ะ อา
<laughs> เดี๋ยวมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะเชิญค่ะ
รอแรมมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวางน้ำ ถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราก็คงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตมันที่คำว่าฝ่าฟัน